สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับมารับชม <coughs> ตอนนี้ครับปู่บุรีรัมย์อยู่ในสายนะครับสายด่วน <laughs> งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมอ่ามาฟังน้ำกัน งวดนี้ปู่เจเด่นจะเน้นชุดไหนนะครับกราบนมัสการครับปู่
เจริญพรมาเก่า
ครับผมอ่าเป็นจังไดปู่
ว่าเห็นเงียบๆหรอกเลย
ครับ
เห็นเงียบๆสงสัยบ่ลงดอกมั้งบ่เฒ่าในวันเดียวก็เลยตัดไป
อืม ปู่กับทรงไม้ตะโดนแล้วครับผม มาหอดมือนี่แหละนะครับ จะให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้
ลงไปตั้งแต่ออกเลยสองมือหมด
ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเหมือนบ่ปู
แม่น
ครับกะจะว่าให้ใกล้มือให้ถึงมือนี่ละปู ให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้เลย เพื่อความมั่นใจ
ออกมือนี่แหละมันเออแต่
จังไดปู
ลงแบบนั่นล่ะที่ยังที่เฮ็ดไปให้บ่เฒ่านั่นล่ะลงไปแบบนั้น
อ่าที่ที่ส่งมาให้
แม่น
ครับ
แต่
ฝันดีบ่ปู
โอ้ยฝันว่าเพิ่นพอได้ลงกระทรวงเลขไปให้แล้วฝันว่าได้กินอยู่แต่ว่ามันสิกินแต่ของหวาน
ฝันว่าได้ฉันแต่ของหวาน
แม่นบักข้อเอ๊ะ
เอา
บักข้อตะเก้าเฮาแม่น้อยบักข้อตะเก้าพุ่นน่ะ
มาแกงกับปู
กินจนอิ่มมาแล้วเนาะกินจนอิ่มมาแล้วกินน้อยบักข้อหวานหวานนึงว่า
เอาบักข้อหวานเบิ้ลบักข้อสมเบิ้ลบักข้อสมบ่ปู
บ่กินมันหวานเด้
ครับ
มัน
อืม
มันมีอันต้นต้นหวานต้นส้มนะ
ต้นหวานต้นสม
แม่น
ครับอืม
บัดนี้มันมีมันมีคนจีนพ่อกับลูกมันบัดนี้มันก็ถามถามเด้ว่าไอ้อันอันนี้เขาเอิ้นหน่วยหยังมาซั่นก็เลยว่าหน่วยตะข้อว่าจังซี่บ่
<laughs>
เพราะว่าคนจีนพ่อกับลูกบ่เคยเห็นหน่วยข้อเนาะก็เลยตอบว่าหน่วยตะข้อก็กินนำกันเด้น่ะ
ครับ ผมก็ฮู้แต่
ข้อ
ภาษาอีสานเขาเอิ้นบักข้อแต่ว่าภาคกลางเขาเอิ้นหมากหยังปูผมก็บ่แน่ใจ
คือกันเอิ้นคือกันเบิด
ลูกคอบ่ ลูกคอบ่
แม่นลูกตะข้อ
ลูกคอบ่พี่น้อง
เออ
อืมบักคอบ้านเฮาไหมครับภาษากลางเขาเอิ้นหยัง
แม่น
ลูกคอบ่
แม่นเขาเอิ้นคือกันน่ะ
นานี่เด้อปูเนาะนาบักคอเนาะ
เออหน้านี่แล้ว
<laughs> เอาปู
แต่ก่อน แต่ก่อนอยู่โคราช โอ้หลายเลย
ครับ อืม
ก่อนไปอยู่ไปอยู่โคราชเด้เกิดบุรีรัมย์
ครับ
เอาแต่ว่าไปแย่แย่อยู่โคราช
ครับ เอา
นี่เลยครับ
นับ เอาเลยปู เอฟ ซี จะรอ
ก็มีนะ
ครับ
ก็มีหกหกหนึ่งหกศูนย์นั่นล่ะ
ครับจังไดปูให้เด่นให้วิ่งตัวไหน
วิ่งหกบนล่างล่ะ
วิ่งวิ่งหก ยังมั่นใจหกเหมือนเดิม
แมน
ครับวิ่งหกบนล่าง
หกนี่จังไรก็มา บ่มาบนกับมาล่างแล้วหก
มั่นใจคือว่าต้องเห็นหก
แมน
หกมาแน่นอน
มันผ่านงวด มันผ่านงวดของหนึ่งนี่เหรอเด้
ครับ
งวดนี้ก็ต้องเข้า
ธรรมดาเลขวิ่งปูนี่บ่เคยหลุดแม่นบ่ปู
แม่นมันมาหลุดงวดของหนึ่ง
สถิตินี่ เพิ่งหลุด
คันหลุดก็หลุดเลยเด้
ครับ
คันหลุดก็บ่มีบ่มีติดเลยล่ะ
บ่มีติดเลยมาปู อ
มันมีจักโตอีหลีนี่แหละ
ืม <laughs> เออ
จับคู่ให้ก็จับคู่ให้ก็บ่มีจักโตคักๆเลยคันบ่คันหลุดก็หลุดเลย
ครับอืม ถ้าหลุดคือหลุดเลย ครับอืม
หกสามหกเก้า
จับคู่จับคู่มีคู่ไหนเนี่ยปู
นะ ศูนย์หกหนึ่ง
หกศูนย์หกหนึ่ง
แล้วก็หกสามหกเก้า
หกสามหกเก้า
เน้นหกสามกับหกเก้านะ
วงกลมเลยเนาะปู
แม่น
เน้นไปเลยหกสามกับหกเก้า กลับตัวน้ำบ่ครับ
สองหางเท่านั้นเน้นให้ ฮะ
กลับตัวน้ำบ่ครับหรือจังไหน
แล้วแต่ เอฟ ซี ที่พิจารณาเอา
ถ้ามักตรงๆคือจับตรงๆเลย
แม่น
บ่มีสามตัวบ่ปู
สามตัวลองเบิ่งจักอีกจักเที่ยวเบิ่งดู
ครับ
เอาสองสองหกเก้า
สองหกเก้าบ่ปู
แม่
สองหกเก้านี่ก็มาดังเลยดิครับผม สองหกเก้า อ่า
ยังว่านี่ล่ะมันก็ยังดังใช้เลขเขาแท้ว่านี่ดอก
ครับ อืม
จะ
อืม
มัก อยู่มักเลขหกเก้าเนี่ยมักเลขหกเก้ากับหกสามเนี่ย
ครับมาหกเก้ากับหกสาม
แม่น
ให้เน้นขึ้นเน้นหกเก้ากับหกสามเลย
แม่นสองหางเน้น
สามตัวสองหกเก้าหางเดียว
แม่น
โอ้หกศูนย์หกหนึ่งนี่เป็นตัวกันตัวร่องมันบ่ปู
แม่นอยู่
อ่าท่านผู้ชมนะครับผม เพราะว่าชุดนี้ปูกับทรงไม่บ่าวเฒ่าตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดได้พี่น้องจังถาเบิ่งน้ำกันเดี๋ยวบ่าวเฒ่าให้เบิ่งนะครับเพราะว่าบ่าวเฒ่ารอนะครับว่าให้ปูจะสรุปใกล้ๆนี่ละฮอดมือนี่จังลงให้ เอฟ ซี เอามาเบิ่งน้ำกันท่านผู้ชมนะครับผมครับท่านผู้ชมครับ ปู่บุรีรัมย์นี่ครับปู่ทรงไม่บ่าวเฒ่าเห็นไหมครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนะครับหลังหวยออกงวดที่แล้วบ่าวเฒ่าเด่นหกตัวเดียวเด้อจับคู่หกศูนย์หกหนึ่งหกสามหกเก้านี่พี่น้องเห็นป่ะนี่ปูส่งให้บ่าวเฒ่าตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมีนาคมหลังจากหวยออกปูก็ยังเหมือนเดิมก็คุยอยู่กับปูแหละครับปูจนว่าโอ้บ่าวเฒ่าเป็นจังไดบ่ลงให้ เอฟ ซี เพิ่นบ่ <laughs> นี่ครับหกศูนย์หกหนึ่งหกสามหกเก้าเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับมั่นใจหกคือเก่า
มันใจหกคือเก่า
ครับสามตัวนี้สองหกเก้า
แม่น
ครับผมเอาซาถูกมาหลดปูหกเก้านี่จะมาบ่หรือจังไหนจะมีจะมีหกบ่งวดนี่ปูว่าคิดจังไหน
มีมีร้อยเปอร์เซ็นต์ล่ะหก
มีร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่น
โอ้มั่นใจขนาดนั้น
ก็คือว่ามันมันมันคักอยู่
มันคัก <laughs> อ่าเอาถ้าบ่มีหกก็คือบ่มีมันบ่ปู
แม่นแต่บ่มีหกก็คือบ่ติดเลยล่ะแต่บ่มีคือ
อ่าเอาท่านผู้ชม นะครับ
คือผ่าน
ถ้าผู้ใดมั่นใจมักน้ำปูเด้อพี่น้องเด้อปูนะครับบอกเลยว่างวดนี้มีหกนะครับวิ่งหกบนล่างเด่นหกบนล่างเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับหกศูนย์หก
แต่ส่วนมากส่วนมากเลขเลขที่หายไปนี่ส่วนมากมันบ่มันบ่กลับเด้ว่าเขา
มาตรงๆเป็นว่าปู
แม่น
ถ้ามามาตรงๆ
ส่วนมากมันบ่กลับ
ครับไม่ต้องกลับปูว่าถ้าผู้ใดจะกลับกับกันไว้นะครับหกศูนย์หกหนึ่งหกสามหกเก้าสามตัวสองหกเก้าเม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอครับผม
อันกลับบ่กลับนะมันก็อยู่กับ เอฟ ซี
ครับ
เอาอยู่กับ เอฟ ซี แหละ เอฟ ซี ที่กลับก็
ครับ
ก็บ่ได้ว่าบ่กลับก็บ่ได้ว่าจังซี่นะ
อ่า ผู้ใดอยากกันกับ
เพราะว่า
กับตัวไว้กับกับน้องปู
แม่น
ครับผม
ใจใจใจของปู่ปู่ก็ว่าบ่กลับแล้วเลขอะ
ครับฝนตกบ่ปูทั้งบุรีรัมย์
โอ้ยตกมื้อเดียวเช้าเดียว
ครับ อืม
บัดนี้บ่ตกอีกเลยบัดนี้มื้อคืนนี้แฮงตะฮ้อนครับ
นะครับอากาศร้อนนะครับช่วงนี้เป็นบุญเป็นงานแล้วหรือเปล่าปูอยู่วัด
แล้วหมดแล้วหมดแล้วกำลังสิสร้างอีกอยู่กำลังเดียไม้เดียหยังสิ
จะสร้างไงอีกหรือปู
สิเฮ็ด นี่อยู่สร้างนั่นแอมแอมศาลา
ครับ
สิเฮ็ดได้เฮ็ดเฮ็ดไอ้ลูกฟักล่ะแอมศาลา
ครับ
เดียไม้เดียหยังเต็มละบ่เฒ่า
อืม ครับ บุญเดือนสี่บุญยังแล้วแล้วมาครับผม
แล้วหมดแล้วมีสิมีแต่ที่เฮ็ดบุญเดือนหกแล้วบัดนี้
โอ้ทั้งผุนทั้งผุนก็มีบุญพระเวทที่กันมันมาปู
มีหมดทุกทุกไอ้ อำเภอทุกจังหวัดนั่นล่ะ
ครับอืม แต่ว่าแล้วบุญแล้วเอานะครับหาได้โชคนะปูเนาะหาได้โชคก่อนกลับมาบ้านสงกรานต์
แม่น
<laughs> ปูจนว่า
ก็ให้เอฟ ซี เอฟ ซี ร่ำๆรวยๆพอได้เงินได้ใช้สงกรานต์นั่นล่ะ
ครับปูสาธุเป็นจังบุญเด้อปูเด้อให้เข้าสองตัวตรงๆสามตัวก็ได้นี่นะปู
เนี่ย
นะครับเอาครับ
ผู้ใจก็อยากได้ครับ
ครับ บ่าวเฒ่ารบกวน
ว่ามีหยังดอกก็เอาก็ ให้ครับร่ำๆรวยๆต้อนรับสงกรานต์นี่แหละพอมีเงินใช้เด้อ เอฟ ซี
สาธุครับปู
ไลค์กดแชร์ให้บ่าวเฒ่าพอได้ เป็นหมู่เป็นพวกกับ เอฟ ซี นั่นล่ะ
ครับ
กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเฒ่าได้เด้อ
ครับปูครับ
เอฟ ซี
เอาหามีโอกาสได้ไปทั้งบุรีรัมย์ได้ไปหาเนาะปูเนาะครับกราบขอบบุญขอบคุณปูครับผม
แม่น อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับสาธุครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับ ปูบุรีรัมย์นะพี่น้องเนาะเลขวิ่งนี่เดินดีนะเพิ่งหลุดงวดที่ผ่านมานะครับหอดมือแล้วนะพี่น้องเนาะปูมั่นใจว่าหกมาแน่นอน หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกเก้าเน้นให้สองคู่วงให้สองคู่หกสามกับหกเก้าเน้นตรงๆปูว่าปูว่าแล้วแต่ เอฟ ซี อยากกลับกะกลับตัวสามตัวเม็ดเดียวสองหกเก้านะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนครับสุขภาพแข็งแรง นะครับอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อให้เฮงๆให้ได้โชคนะครับผมแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ